มื้อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้า หาเห็ด หาเห็ดจ้า ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกก็อยู่บ่ได้ละจ้า แม่ติ๊กก็อยู่บ่ได้แล้ว คิดฮอดเห็ดเนาะ นี่ฮอยเพิ่นเอาจ้า เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอานี่ บ่ทันได้พ้อเด้อจ้า บ่ทันได้พ้อ นี่ฮอยเพิ่นเอา ดอกน้อยๆ อยู่ ฮอยขวด ฮอยขวดเต็มหนึ่ง เออ เออ น้ำ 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 ฮกปานใดก็มาได้เด้อจ้า คันว่าเก็บเห็ดน่ะ ฮกปานใดก็ไปได้ หนามก็บ่ย้าน คันว่าเห็ดออกนั่นมันก็นะ คือขวดคักแท้ เห็นจักดอก เหลือจักดอกบ่เนาะ ฮึ เขาเจ้าเฮ็ดเหีย เจ้าญาติกันเด้อนั่น เขาเจ้าญาติกัน อุ้ย เห็ดยังดอกน้อยๆ อยู่เนาะ สิได้หาอีกหลายวันอยู่เด้ มื้ออื่นอาจสิโผล่เด้ เขาเจ้าขวดลงไปเบิดเอาโลด เดี๋ยวลงไปเบิ่งหม่องนี้ก่อน อึ๊บ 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 เนาะ ข้อยก็มาสิหาเห็นคันดอกน้อยแนวนี้ เห็นดอกใหญ่ๆ แน่แม่นล่ะเนาะ มันก็จึงหาง่าย จะมาหาเห็ดเด้อจ้า มาหาเห็ดนำกันจ้า เฮ้ย มีแต่หนามเด้อจ้า ก้ม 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 เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอาจ้า เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอา บ่เหลือจักดอกเลย เฮ้ย ของ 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 เฮ้ย เมื่อย จะหา จะหา หาเห็ด หาเห็ดปลวกจิกเด้อจ้า เห็ดปลวกจิก ปลวกจิกดอกน้อยๆ น้อยๆ แต่ว่าทันได้พ้อเด้อจ้า เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอาเด้อ อันนี้จักได้บ่ได้ดอก ขวดคัก นี่ก็ได้ เออ คักคือมุ่นคักแท้หม่องนี่แหม โอ้ย บ่เหลือดอกนั่นแนวนี่ มาเบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่งหม่องเพิ่นเอา แตก แตก เหลือจักดอกบ่ บ่เหลือจักดอก อุ้ย งวดก่อนมันออกไปหั่นล่ะ นำเจ้าล่ะ งวดก่อนนี่ งวดนี้มันมาออกนี่ ป๊าด ที่โทคือแตกคักแตกแน่แท้ เนี่ย ขาวคันเลินเลย ดิน ไปได้บ่นี่ อุ๊บ เอ้ย พ้อบ่ พ้อจักดอกบ่ ฮะ มันคือออกยาวแท้ฮะ ออกยาวให้เนาะ อุ้ย ออกมาพี้เบิดยาวเลย เออ ป๊าด มันตะขวดม่วนให้แท้ ป๊าด มันคือออกยาวแท้ โอ้ย บ่ทันได้เห็นเห็ดจ้า แต่ว่าเห็นผักเม็กงามๆ ก็เลยเก็บเอาผักเม็กจ้า นี่ผักเม็กงามๆ เอาไปกินกับหมกปลาซิวจ้า กินกับป่นกับแจ่ว เก็บเอาผักเม็กซะก่อนจ้า งามงามเนี่ย พี่น้องงามงาม เก็บเอาผักเม็กจ้า เก็บผักเม็กซะก่อน มันซ้อนงามแฮง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ้นน่ะ ยอดเหลี่ยมยุบๆ จ้า บ่อึดผักกินจ้า บ้านเฮาย่างไปไสมีตั้งแต่ผักจ้า จ้า แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ต้นนี่แซ่บอยู่ หลายคักจ้า หลายคัก บ่อึดบ่อยากจ้า ผักบ้านเฮา ผักเม็กมีรสฝาดๆ เด้อจ้า ผักเม็กนี่มีรสฝาดๆ แซ่บจ้า เข้ากันปานหยังกับหมกปลาซิว กับลาบ กับก้อย ซอยแซ่ แซ่บเบิดจ้ะ กินกับหยังก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บจ้า ผักเม็กบ้านเฮาจ้า อุ้ย พั่วนี่มันงามงามงามพุ้นนะ อ่อนเอเล่อยู่จ้ะ เอาซ้อนี่ซะก่อน งามงามคัก งามคัก อ่อนคัก อ่อนคักจ้ะ อ่อนคัก อึบ พู้นน่ะ งามคักบ่จ้า เป็นตาแซ่บคักบ่พี่น้อง กินกับลาบงัวเด้จ้ะ เพื่อนๆ จ้า แม่ติ๊กพ้อเห็ดจ้ะ มันดอกน้อยๆ สิเอาอยู่บ่จ้า นี่ล่ะ นี่ดอกมันเหรอ นั่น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 จ้า ดอกมันน้อยๆ เหรอ แล้วนี่ นั่น จ่งไว้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งมาเอา นี่จ้ะดอกมันจ้ะ นี่จ้ะดอกมัน มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ น้อยน้อยจ้ะ จ้ะ ดอกมันจ้ะ ดอกเห็ด ดอกเห็ด น้อยโพด บ่เอาก็ย้านคนเห็นนี่ล่ะบาด เอาสาธุ ฝากแม่นางธรณีไว้เด้อจ้ะ มื้อลุนลูกหลานจั่งสิมาเอาเด้อ อย่าเพิ่งให้ผู้ใดมาพ้อเด้อ ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ฝากไว้แหน่ เป็นอันว่าบ่ได้เห็ดเด้อจ้า บ่ได้เอาจ้า มื้ออื่นเช้าจั่งสิมาเอาจ้า ย่างมาก็มาพ้อหอยจ้า ก็เลยสิมาถ่ายหอยให้เบิ่งจ้า จ้ะ หอยหลายหลายจ้า หอย หอย เพื่อนเอาหอยเชอรี่บ่จ้า จ้ะ หอยเยอะมากเลย หอยเชอรี่ จ้ะ หอยเชอรี่เด้อจ้ะ เยอะมากเลยค่ะ เอาบ่จ้ะ เอาบ่ เอาไปต้มบ่ นี่จ้ะ จะกองเอเล่อยู่พู้นจ้ะ พู้น พู้น ไปบ่ได้ เดี๋ยว หก หก เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้นจ้ะ จ้ะ หน่วยหอย จ้ะ หน่วยหอยจ้ะ หอยเชอรี่เยอะมากเลย หอยเชอรี่เด้อจ้ะ สิไต่ลงหนองใหญ่เด้อจ้ะ เป็นอันว่ามื้อนี้บ่พ้อเห็ดเด้อจ้ะ พ้ออยู่จ้ะ พ้อเห็ดน้อยๆ แบบเอาบ่ได้จ้ะ มันเอาบ่ได้จ้ะ มันก็เลย เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอา จะสิพามาเบิ่งหอยฝั่งนี้จ้ะ ป๊าด มาหลายให้แท้ เบิ่งจ้ะ เยอะมาก อุ้ย มาหลายให้จ้ะ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะ โอ้ย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ หอยเชอรี่ทั้งนั้น จะเป็นก้อนเลยจ้ะ จ้ะ น้ำแห้งหลายจ้ะ ขาดหลูลงมาเบิดจ้ะ แม่นไปเบิดเลยจ้ะ มีแต่หอยจ้ะ